ครับทีนี้มาดูในเนินสำคัญเนินอาทิตย์ที่ว่าด้วยเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงและก็โชคลาภเงินทองด้วยเช่นกันเนินสำคัญหรือเส้นสำคัญก็คือเส้นอาทิตย์ดูเส้นอาทิตย์มีหลายเส้นเป็นเส้นสั้นๆแบบนี้ ใกล้ๆกันมันคือโชคเป็นคนที่มีโชคทางการเงินด้วยและเนินอาทิตย์ที่เต็ม มันบอกถึง เกียรติตำแหน่งชื่อเสียงของตัวเองที่ดีด้วยเป็นคนที่มีเครดิตที่ดี ด้วยเช่นกันนะครับพื้นฐานดี เนินโชคลาภนะเนินอาทิตย์เรียกว่าเนินโชคลาภ โชคลาภสวยเนี่ยการเงินไม่ขาด เนี่ยการเงินไม่ขาด มาจากตำแหน่งหน้าที่การงาน ด้วยทางหนึ่งนะครับ และมีสัญลักษณ์เงินก้อนใหญ่เนี่ยก็คือในเนินอาทิตย์นี้ด้วยนะครับและทีนี้มันจะมีเส้นนี้สีฟ้าเป็นเส้นกามารมณ์ เส้นกามารมณ์ เอื้อมเข้าถึงเส้นอาทิตย์และเนินอาทิตย์อย่างชัดเจนแบบนี้การทำงานถึงกันหมายถึงอารมณ์ของเจ้าของมือนี้ จะสนใจจดจ่อในเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานและเงินโชคลาภการเงินเป็นสำคัญมากกว่าด้านอื่น เพราะในอาทิตย์นี้มันพูดถึงเรื่องเกียรติยศชื่อเสียงเกียรติดีชื่อเสียงดีตำแหน่งดีอารมณ์ตัวนี้เลยฝักใฝ่มาทางด้านของเมื่อมีตำแหน่งดีการเงินก็จะสูงขึ้นตำแหน่งสูงขึ้นคือสิ่งที่ใฝ่ฝันปรารถนา ไม่ได้ถามหาด้านความรัก ความรักจึงเป็นเรื่องรองการเงินตำแหน่งจึงเป็นเรื่องเด่น คืออารมณ์ตัวนี้ฝักใฝ่มาแล้วก็หาได้ตามนั้นด้วยเพราะเนินดีเส้นสวยอยู่ เส้นมีลักษณะหลายๆเส้นซ้อนคือบอกแล้วมันคือโชคทางการเงินมีสามเหลี่ยมโดมเล็กๆคือการได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนด้วย คือการให้การสนับสนุนและมีตำแหน่งด้วยในฝั่งนี้ ตัดตรงนี้เป็นกากบาทมันหมายถึงว่ามีผู้ใหญ่เจ้านายนั่นแหละ คือสัญลักษณ์ของ ญาติผู้ใหญ่ ในที่นี้ก็คือผู้ใหญ่เจ้านายนะครับ ที่มันฉีกชี้เข้ามาหาฝั่งเนินพุธเนินพุธมันพูดถึงเรื่องของ ความคิดได้เริ่มความสร้างสรรค์มวลชนสิ่งที่ต้องสื่อสารกับมวลชนต่างๆเนินปุตตะก็คือสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ริเริ่ม ไอเดียความใหม่ๆ เมื่อเส้นตัวนี้มันเอื้อมเข้ามาหาเนินพุธหมายถึงว่าการทำงานจะต้องติดต่อกับมวลชนกับผู้คนที่หลากหลายด้วยการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนที่มากในทางที่ดีมีคำพูดที่ดี เพราะมันไม่มีจุดตัดจุดเสียมาบั่นทอนและการที่มีเส้นพุธ ก็คือฝั่งนี้ ขึ้นคู่กันซ้อนกันเนี่ยมันคือเสน่ห์ทางคำพูด คือเสน่ห์ในการที่จะ รู้วิธี จะพูดยังไง ให้คนเชื่อถือรู้หลักวิธีในการที่จะนำเสนอการพูดนะครับ มันก็ล้วนแต่เป็นจุดที่ส่งเสริมดวงชะตาเนี่ย เกียรติชื่อเสียงมันก็เลยจะมาจากในสิ่งที่ตัวเองได้ลงมือกระทำไปแล้ว และมีสัญลักษณ์ตัวนี้เป็นดาว เป็นสัญลักษณ์ดาวเนินพฤหัส ก็จะเด่นในด้านของหน้าที่ตำแหน่งการงานผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูง นะเพราะวาสนาดีเป็นต้นทุนอยู่แล้วไงตัวนี้สองเส้นเนี่ย อันนี้คือแค่มือซ้ายไว้ก่อนนะยังไม่ได้ไปมือขวา เพราะมือซ้ายนี่ กรรมระบุว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตก็คือเอาสักประมาณ35-40มือซ้ายบอกว่ายังไงมันจะเป็นไปตามนั้นก่อน แต่มือขวาคือปัจจุบันไปอนาคตเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง มือซ้ายบอกว่าระบุว่าจะได้ดีนะจะมีตำแหน่งที่สูงนะ ต้องได้ก่อนอายุ40ด้วยมือนี้ สิ่งต่างๆที่ไล่มาเนี่ย และเส้นบนเดินเสาก็ยังมีเส้นโผล่ขึ้นมาอีก 2-3 เส้นนี้อันนี้คือรายได้เสริม ที่จะมีในอนาคตด้วยนะครับ เนินเต็มเส้นสวย ทั้งชีวิตมือนี้ ใครที่มีเส้นแบบนี้ จะไม่ขาดเงิน รายได้จะไม่ขาดมีชีวิตที่ดี มีความมั่นคงตลอดร่ำรวยอยากกินอะไรก็ได้กินอยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อ จุดหนึ่งมันส่อแสดงถึงเรื่องของ ตำแหน่ง รับโชคลาภการเงินก็คือเส้นนี้ ได้มาจากอาชีพหน้าที่การงานเนี่ย มันเป็นเส้นพุ่งเข้ามาเนินอาทิตย์ ออกไปจากเนินเสาร์เนี่ยอีกทีหนึ่ง ดังนั้นเมื่อมีเนินที่ดีทั้ง สี่เนินข้างบนเนี่ย ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับสมบูรณ์ดี และยังมีเส้นที่ไปในทางที่ดี ก็ย่อมหมายถึงว่า วิถีชีวิต การทำมาหากินเนี่ย มันจะเกิดความมั่นคงถาวร และมีโชคทางการเงินด้วยจากเนินอาทิตย์เส้นอาทิตย์ มีรายได้อื่นๆเสริมเข้ามาอีกก็คือเส้นบนเนินเสาร์ที่มันโผล่ขึ้นมานี่ อีก 2-3 เส้นข้างบนนี่ เรียกว่ามือซ้ายถูกระบุว่ามันจะดีก็คือดีอยู่ มันจะดีมั่นคงถาวรตลอดทั้งชีวิต ส่วนจะไปยังไงไปดูรายละเอียดที่มือขวาในคลิปต่อไปนะครับ เอาไว้คลิปวันข้างหน้านู่นแหละนะคงยังไม่ใช่วันนี้ มือซ้ายเอาเพียงประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบเจอกันใหม่ใน มือขวาและคลิปต่อไปในเส้นอื่นๆอีกที่ยังไม่ได้นำเสนอนะครับ